คุณเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษแต่กลับมาถึงยุคสังคมดั้งเดิมโดยบังเอิญกลายเป็นเด็กดั้งเดิมอายุเพียงสิบขวบที่นี่ไม่เพียงแต่จะหิวถึงเก้าครั้งในสามวันแม้แต่กางเกงในก็ไม่มีแต่คุณกลับไม่ตื่นตระหนกเลยด้วยประสบการณ์ในชาติก่อนการตั้งหลักปักฐานในสังคมดั้งเดิมนี้ก็เหมือนกับถือไม้เท้าขณะนั้นชนเผ่าหลายกลุ่มตามคุณมาถึงลานโล่งนอกถ้ำทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าที่นี่กลับมีไหลและโถสวยงามวางอยู่เต็มไปหมดสิ่งเหล่านี้พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้พวกเขาอายที่จะเอาจานไม้ออกมาที่ปากถ้ำมีปลานับไม่ถ้วนวางอยู่ยังมีหมูตัวหนึ่งที่ถูกแทงเป็นรูมากกว่าสิบรูดูเหมือนว่าหมูตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมดูเหมือนว่าทีมล่าสัตว์สามารถใช้หอกได้อย่างคล่องแคล่วแล้วสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกปลาบปลื้มต้นไม้ใหญ่ได้เข้าใจถึงความแข็งแกร่งของชนเผ่าฮั่นแล้วในที่สุดก็เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าในชนเผ่านี้ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องความอดอยากอีกต่อไปเด็กๆยืนอยู่บนเนินหญ้าข้างๆกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์สี่ขาตัวใหม่นั่นคือหญ้าที่พวกเขาถอนมาหลายวันนี้แต่ขนาดของกองหญ้านี้น่าจะเพียงพอสำหรับม้าลินและช้างสองตัวนี้กินได้ตลอดฤดูหนาวเมื่อมี่ลินจากไปพวกเขาจัดการให้เด็กๆทำความสะอาดพื้นที่โล่งนอกถ้ำเด็กๆทำได้ดีมากในพื้นที่โล่งยังมีหญ้าที่เพิ่งงอกใหม่แต่ไม่มีพืชพุ่มอีกแล้วคุณรีบบอกทุกคนว่าสัตว์สี่ขาเหล่านี้เป็นสัตว์ที่คุณฝึกมาเองและจะช่วยทุกคนทำงานในอนาคตเซียวชวียืนอยู่ข้างๆฟังคุณพูดอย่างตั้งใจพร้อมกับแปลให้อย่างรวดเร็วทันทีนั้นคุณก็ให้รางวัลพวกเขาอย่างยินดีด้วยหนังกระต่ายคนละสองชิ้นเด็กๆก็ดีใจและวิ่งไปหาแม่ทันทีเพื่อให้แม่ทำเสื้อผ้าให้ไม่ไกลจากที่นั่นมีกองอิฐแดงกองใหญ่ตั้งอยู่นักเรียนรายงานให้คุณทราบว่าเขาสามารถเผาเตาได้ทุกวันและเขายังทำเครื่องมือให้เด็กๆอีกด้วยพูดแล้วก็หยิบออกมาให้คุณดูด้วยความภูมิใจเห็นเครื่องมือที่นักเรียนหยิบออกมาคุณถึงกับอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจมันกลายเป็นแค่พลั่วไม้แบบง่ายๆคนนี้มีแววเป็นนักประดิษฐ์ด้วยซ้ำคุณชมคนขาเป๋สองสามประโยคแล้วบอกให้เขาหยุดเผาอิฐพรุ่งนี้ได้ให้เผาดินเหนียวออกมาอีกชุดหนึ่งแทนให้สมาชิกใหม่ในเผ่าใช้พูดถึงความสนผู้อาวุโสข้างๆก็มีเรื่องจะพูดเมื่อไม่กี่วันก่อนเผ่าทางตะวันตกที่หัวล้านมาแลกเปลี่ยนความซนอีกครั้งครั้งนี้พวกเขาจ่ายอาหารว่างมาเยอะมากเพียงพอให้เผ่าฮั่นกินได้นานตรวจสอบงานทั้งหมดเสร็จคุณได้จัดการกับสัตว์ที่นำกลับมาในครั้งนี้กระต่ายถูกจัดให้อยู่ในมุมของถ้ำใช้หินและดินเหนียวสร้างเป็นรั้วให้พวกมันอยู่ที่นี่ชั่วคราวในช่วงฤดูหนาวจากกระต่ายกว่าสามสิบตัวมีกระต่ายสามตัวที่ตั้งครรภ์ไม่นานหลังจากที่นำพวกมันไปไว้ในคอกกระต่ายพวกมันก็เริ่มกัดขนตัวเองเพื่อทำรังกระต่ายตัวอื่นแม้ว่าจะมีอายุเพียงหนึ่งหรือสองเดือนแต่ขนาดมันเท่ากับแตงโมเลยนะเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าพวกมันจะกลายเป็นเครื่องมือสืบพันธุ์ใหม่ลูกช้างน้อยไม่ต้องสนใจ อยู่ข้างกองหญ้าไม่ยอมไปไหนเลย ป่าม้าลาย ถูกมัดไว้ที่ต้นไม้ไม่ไกลจากปากถ้ำรอให้พรุ่งนี้มีคนมาทำที่พักให้พวกเขา หลังจากเสร็จงานเย็นก็ทำอาหารเสร็จพอดี ก่อนอาหารคุณจัดพิธีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับการมัดผม คนในเผ่าไม่ต่อต้าน กลับรู้สึกว่าการมัดผมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ดูดีกว่าการปล่อยผมรุงรังมาก วันนี้ล่าหมูป่าตัวใหญ่ได้ เลือดหมูคืนนี้ขาดไม่ได้แน่นอน ใส่ผักป่าลงไปตุ๋นหลายหม้อใหญ่ และไก่ป่าที่เธอจับได้วันนี้ทำเป็นหม้อไก่ตุ๋นเกาลัด ปลาสดย่างสิบกว่าตัว ผลไม้เปรี้ยวหวานคนละหนึ่งผล อาหารเย็นที่อุดมสมบูรณ์ ในชั่วพริบตาทำให้คนเก่าและคนใหม่ในเผ่า ใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกคนพูดคุยหัวเราะ และกินกันอย่างมีความสุข หลังอาหาร คุณได้มอบหมายให้ผู้สูงอายุในเผ่าช่วยคนใหม่ทำรองเท้าหนัง และให้คนใหม่เรียนรู้การทำไปด้วย ส่วนคุณถือแท่งไม้ที่ถูกเผา บนผนังถ้ำคุณกำลังคิด และเขียนวาดไปด้วย บนผนังหินมีภาพร่าง ของภูมิประเทศนอกถ้ำมีถ้ำมีแม่น้ำเล็ก มีป่าไม้และสิ่งอื่น ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณกำลังคิดอยู่ว่าจะวางแผนพื้นที่หน้าถ้ำอย่างไร พื้นที่นี้มีขนาดเกือบ สามพันหกร้อย ไร่ ถ้าปลูกข้าวทั้งหมด คาดว่าทุกคนในเผ่าจะกินไปจนตายก็ยังกินไม่หมด แน่นอนว่าปลูกข้าวทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ ต้องรู้ว่าตอนนี้พื้นที่นี้ทั้งหมดเป็นที่ดินแห้ง และข้าวต้องปลูกในนาข้าวเท่านั้น แค่การเปลี่ยนที่ดินแห้งเหล่านี้ให้เป็นนาข้าว ก็เป็นโครงการใหญ่แล้ว แล้วก็ยังมีปัญหาการอยู่อาศัย นอกจากนี้ สมาชิกใหม่และสมาชิกที่เพิ่งเกิดในช่วงนี้จำนวนประชากรของเผ่าฮันมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คนแล้ว ตอนนี้ถ้ำเริ่มไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการอยู่อาศัยได้แล้ว ดังนั้นในอนาคตจะต้องสร้างบ้านบนพื้นที่นี้ พื้นที่อยู่อาศัยนาข้าว พื้นที่ปลูกผักฟาร์มเลี้ยงสัตว์ คลังสินค้าทุ่งหญ้า เขตป่าเถื่อนทองแดง โรงงานแปรรูปไม้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ต้องวางบนที่ดินนี้ ต้องวางแผนให้ดี ปัญหาแรกที่ต้องแก้ไข คือการปรับปรุงนาข้าว แผนง่ายๆ คือ สร้างเมืองเล็กๆ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลางที่ว่าง รวมพื้นที่อยู่อาศัยและฟาร์มเลี้ยงสัตว์ คลังสินค้าและพื้นที่โลหะป่า รวมถึงโรงงานแปรรูปไม้ทั้งหมดไว้ในเมืองเล็กๆ นี้ คาดการตลอดกระบวนการ จะสามารถรองรับการอยู่อาศัยของคนได้อย่างน้อย ห้าพัน คน และสามารถรองรับคนได้สูงสุดถึง แปดพัน คน สามารถใช้เวลาหลายปีในการดำเนินการเป็นระยะระยะ รอบเมืองเล็กๆ ที่มีพื้นที่ สี่ร้อย เมตรนี้ ขุดคูเมือง ดินที่ขุดออกมา สามารถใช้สร้างกำแพงเมืองรวมกับอิฐดิน เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ และการโจมตีจากชนเผ่าอื่น จากนั้นขุดคลองเทียม โดยมีคูเมืองเป็นศูนย์กลาง เพื่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำเล็กๆ ที่กว้างประมาณ แปดถึงเก้า เมตรทางทิศตะวันออก และขุดคลองย่อยอีกหลายเส้น ให้น้ำในคูเมืองไหลกลับสู่ลำน้ำเล็ก ดังนั้นจึงสร้างเครือข่ายน้ำขนาดใหญ่ ขุดคลองเล็กๆ ตามเครือข่ายน้ำนี้ ก็สามารถชลประทานพื้นที่ทั้งหมดได้ กำหนดความกว้างของคูเมืองและคลองเทียมไว้ที่ สี่ เมตร ลำน้ำเล็กทางทิศตะวันออกกว้างประมาณ แปดถึง ถึงเก้า เมตร ปริมาณน้ำไหลไม่เปลี่ยนแปลง แต่ทางน้ำแคบลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นความเร็วของกระแสน้ำในคลองที่สร้างขึ้น จะเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการติดตั้ง อุปกรณ์ชลประทานเช่นกังหันน้ำ แผนการเฉพาะคือการใช้ถ้ำเป็นเส้นกลาง และเลือกพื้นที่ สองร้อย เมตรทั้งสองด้านเป็นที่ตั้งของเมืองเล็ก เพื่อไม่ให้การเพาะปลูกในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าถูกกระทบ โครงการระยะแรก คือการขุดคลองเล็กเชื่อมต่อกับคูเมือง คำนวณอย่างละเอียดแล้วประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ดินที่ขุดออกมาจะถูกนำไปเผาเป็นอิฐ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการก่อสร้างในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองคือการขุดคูเมือง แต่เรื่องนี้ไม่ต้องรีบร้อน ยังไงตอนนี้ก็ยังอยู่ในถ้ำได้อยู่ ขั้นตอนที่สามคือการสร้างกำแพงเมือง กำแพงเมืองถูกกำหนดให้มีความกว้างฐานสี่ เมตร ความกว้างด้านบน สอง เมตรสูง ห้า เมตร เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ประตูเมืองทั้งสี่ด้านด้านละหนึ่งประตู รวมถึงคูเมืองกว้าง สี่ เมตรด้านนอก ในยุคสมัยนี้ไม่มีใครสามารถบุกเข้ามาได้แน่นอน โครงการระยะที่สี่คือการขุดคลองส่งน้ำยาว เจ็ดร้อย เมตร ดินที่ขุดขึ้นมาสามารถนำไปเผาเป็นอิฐเล็กได้ ใช้สำหรับสร้างบ้านและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในเมือง โครงการทั้งหมดคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสามปีอย่างช้าที่สุด ไม่อย่างนั้นคุณอาจกลัวว่าจะไม่มีที่พอให้คนอยู่ในถ้ำ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อสมาชิกทุกคนออกมาแล้ว คุณก็เริ่มจัดงาน วันนี้มีงานมากมาย งานเก็บอาหารถูกหยุดทั้งหมด สมาชิกใหม่ยังไม่ทันได้หลบหนี ดังนั้นนักเรียนจึงถูกมอบหมายให้เผากระดาษต่อไป เด็กซนก็ยังคงตัดหญ้าต่อไป และต้องทำตามตัวอย่างของคุณเพื่อมัดหญ้าให้เป็นมัด เพื่อความสะดวกในการเก็บรักษาและขนย้าย ลิงปากใหญ่ ใหญ่ โต และน้องโตทั้งสี่คน ไปที่ภูเขาด้านหลัง ตัดต้นกล้าของต้นไม้สิบคนทั้งหมดกลับมา เพื่อทำเป็นขนยาว ผู้หญิงถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่มีคนมากกว่า ไปยังหุบเขาที่คุณเคยไป เพื่อเก็บเกี่ยวต้นไม้ชนิดหนึ่ง จูงม้าสีน้ำเงินหกตัว ขนถ่ายกระบุงขนาดใหญ่ อีกกลุ่มหนึ่งที่มีคนน้อยกว่า ไปยังป่าเพื่อขูดเปลือกไม้ขี้ผึ้ง บนนั้นมีสารคัดหลั่งจากแมลงขี้ผึ้ง เป็นวัสดุที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำเทียน ฉันจะใช้ขี้ผึ้งแมลงนี้ทำแม่พิมพ์สำหรับหล่อทองสำริด ผู้ชายที่เหลือทั้งหมดถูกคุณสั่งให้ไปตัดไม้ ตัดต้นไม้ที่มีขนาดเท่ากับขาก่อน ไว้สำหรับก่อสร้าง กิ่งไม้ทั้งหมดให้สับเป็นฟืน คุณจะใช้มันทำถ่าน ถ้าจะถลุงทองแดงยิ่งมีมากยิ่งดี ปัญหาการขนส่งก็ให้บลูมาริ่งจัดการ ถ้าลากไม่ไหวก็ไปขอความช่วยเหลือจากเบบี้ช้าง คนในเผ่าไม่เข้าใจการจัดเตรียมเหล่านี้ พวกเขาคิดว่าฤดูใบไม้ร่วงควรจะสะสมอาหารไว้ แต่คุณบอกพวกเขาว่า อาหารที่สะสมไว้ตอนนี้ กินไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าก็ยังไม่หมด โดยเฉพาะปลา ช่วงนี้ที่จับมาได้ มีหลายตัวที่ท้องมีไข่ปลา หากยังจับแบบนี้ต่อไป จำนวนปลาในแม่น้ำนี้จะได้รับผลกระทบแน่นอน ดังนั้นเราควรให้เวลาปลาเหล่านี้ได้พักฟื้น รอให้ทุกคนออกไปทำงาน คุณเริ่มลงมือทำงานด้วยตัวเอง เริ่มต้นด้วยการทำแผ่นไม้จากฟืนที่มีอยู่ จากนั้นใช้ดินขาวและดินเหนียวที่นำกลับมา ทำหม้อและช้อนสำหรับการกลั่นและการทำโลหะผสม แล้วใช้ดินเหนียวทนไฟ ผสมทำแม่พิมพ์สี่เหลี่ยม เพื่อที่จะสามารถหล่อทองแดง ให้เป็นแผ่นเหมือนช็อกโกแลต ได้อย่างง่ายดาย แผ่นและแผ่นดูด เมื่อถึงเวลาก็ปรับอัตราส่วนทองแดง และดีบุกตามความต้องการ เพื่อสร้างเครื่องมือสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกัน เมื่อฐานไม้และแม่พิมพ์เสร็จสิ้นแล้ว คุณจึงเริ่มสร้างเตาหลอมในป่า ดินเหนียวธรรมดาบวกกับเศษซากที่ขุดได้ ผสมกับเศษหญ้าเพื่อทำเป็นโคลน ก่อขึ้นเป็นเตาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า สี่สิบ เซนติเมตร เตาไฟทรงกระบอกแบบนี้คุณทำมาสี่เตา พอถึงเวลาก็สามารถจุดไฟพร้อมกันได้ จะช่วยประหยัดเวลาได้มาก จากนั้นใช้หนังงูเหลือมทำเป็นถุงลมแบบง่ายๆ เครื่องเป่าลม คนพิการไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไร แต่ในใจเขาก็ค่อนข้างตื่นเต้น ครั้งนี้หัวหน้าจะสร้างอะไรใหม่ๆออกมา เมื่อคุณเตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้น ในโลกนี้ อุปกรณ์ถลุงแร่ชุดแรกที่ดั้งเดิมที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ เพียงรอให้ถ่านไม้พร้อมในวันพรุ่งนี้ เตาเผาแห้งก็สามารถเริ่มทำงานได้ ปากใหญ่และลิงใช้เวลาทั้งวัน และได้ไม้ขาวที่สามารถทำเป็นหอกยาวมาหลายร้อยต้น แต่ผู้ใหญ่ที่ตัดต้นไม้ต้องทนทุกข์ เหนื่อยแทบตายทั้งวันแต่ตัดต้นไม้ได้ไม่ถึงสิบต้น ขวานหินที่ใช้ตัดต้นไม้ก็พังไปแล้วสามอัน แต่คุณบอกพวกเขาอย่างไม่ลังเลว่า พรุ่งนี้ต้องทำต่อ ใครทำดีจะได้อุปกรณ์ใหม่ ทุกคนต่างงงงวย ขวานหินคือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น จะมีอะไรที่ดีกว่าขวานหินได้อีก ใจยิ่งรู้สึกตื่นเต้น หลังอาหารเย็น ทุกคนก็เริ่มเวลาสันทนาการหลังอาหาร และคุณก็เริ่มละลายขี้ผึ้งข้างกองไฟ รอให้มันแข็งตัว แล้วใช้มีดกระดูกตัดเป็นรูปทรงเครื่องมือต่างๆ จากนั้นใช้ดินเหนียวหุ้มโมเดลขี้ผึ้งเหล่านั้นให้แน่น เหลือช่องเปิดเล็กๆไว้ รอให้ดินเหนียวแห้งสนิทแล้วนำไปเผาไฟ จากนั้นเทขี้ผึ้งที่ละลายออกมา จะได้ดินเหนียวที่เป็นโพรง เพื่อใช้เป็นแม่พิมพ์ ชั้นขี้ผึ้งบางๆที่เหลืออยู่บนผนังด้านใน จะช่วยให้ถอดแม่พิมพ์ออกได้ง่ายเมื่อเสร็จสิ้นการหล่อ แม้จะยุ่งยากหน่อย แต่มีความแม่นยำสูง ก็จะไม่เสียวัสดุไปโดยเปล่าประโยชน์ ขี้ผึ้งที่เทออกมาก็สามารถนำกลับมา รวมตัวเป็นก้อนใหญ่ได้อีกครั้ง และนำมาใช้ซ้ำได้ เช้าตรู่วันถัดมา คนในเผ่าก็นำลามาไป ด้วยความพยายามในการปลูกฝังแนวคิดของคุณ ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจ สัตว์ป่าไม่เพียงแต่ใช้เป็นอาหารได้เท่านั้น ยังสามารถช่วย มนุษย์ขนย้ายของหนักได้อีกด้วยทั้งสี่คนยังคงอยู่ที่นี่ ภารกิจของพวกเขาในวันนี้ คือการควบคุมเครื่องเป่าลมให้คุณ นักเรียนที่ซนเมื่อวานก็ทำดีแล้ว วันนี้เขามาช่วยคุณโดยเฉพาะ นักเรียนคนนี้ฉลาดมาก ดังนั้นคุณจึงวางแผนที่จะสอนวิธีการหลอมทองแดงให้เขา งานแบบนี้ต่อไปไม่ควรให้คุณทำคนเดียว ควรหาผู้ช่วยมาช่วยจะดีกว่า ตอนนี้เตาทั้งสี่ตัวได้ทำงานแล้ว ครั้งนี้จุดเตาใหญ่สองตัวพร้อมกัน ผู้ช่วยคนที่สองกดเครื่องเป่าลม ผู้ช่วยคนที่สามและคนที่สี่ใส่ถ่านและเศษโลหะ ด้วยแรงลมจากเครื่องเป่า เปลวไฟพุ่งสูงจากปากเตา ไม่นานหลังจากนั้น แร่ในเตาเริ่มละลายอย่างช้าๆ น้ำหลอมไหลตามอากาศลงไปใต้เตา รวมตัวกัน กลายเป็นก้อนทองแดงผสมตะกรัน เพื่อนร่วมงานที่ทำงานข้างๆใช้วิธีดูดแร่ซึ่งเร็วกว่า ในความร้อนแรงแร่ละลาย ภายในไม่กี่นาที ใช้กิ่งไม้ดึงออกจากขี้เถ้าใต้เตา เขี่ยออกมาได้โลหะสองก้อนที่เจือปนด้วยสิ่งเจือปนมากมาย แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ในที่สุดก็ได้ก้อนทองและเงินที่ไม่บริสุทธิ์มากองหนึ่ง แล้วก็จุดเตาที่เหลืออีกสองเตา รอให้อุณหภูมิสูงขึ้น ใส่ทองแดงดิบและสิ่งเจือปน แยกใส่ในหม้อหลอมสองใบแล้วปิดฝา ทองแดงและดีบุกถูกหลอมละลายจนเป็นของเหลวจากนั้นใช้ช้อนดินเหนียวตักสิ่งเจือปนที่ลอยอยู่บนผิวออกแล้วใช้แท่งดินเผาที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ตักทองแดงบริสุทธิ์ออกมาเทลงในแม่พิมพ์ดินเหนียวแบบตารางและปล่อยให้เย็นตัวลงดีบุกก็ทำในลักษณะเดียวกันนักเรียนและเพื่อนอีกสี่คนต่างจ้องดูของเหลวโลหะค่อยๆแข็งตัวพวกเขาไม่เข้าใจหลักการเบื้องหลังนี้ดังนั้นจึงดูเหมือนการทดสอบรอจนกว่าแผ่นทองแดงและแผ่นดูดซับไม่ร้อนอีกต่อไปคุณรีบร้อนเทแผ่นโลหะออกมาขณะนั้นเป็นเวลากลางวันพอดีแผ่นโลหะสะท้อนแสงอาทิตย์จนเกิดแสงสว่างจ้าทุกคนอ้าปากค้างมองไปที่แผ่นโลหะพวกเขาไม่เคยเห็นสิ่งที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนและยังสามารถเปล่งประกายได้อีกด้วยสีหน้าของพวกเขาไม่ต่างจากคนสมัยใหม่ที่เห็นทองคำหรือเพชรแม้แต่เด็กที่กำลังเล่นอยู่ก็ถูกดึงดูดเข้ามาลองสัมผัสดูสินั่นคือหัวหน้านี่คืออะไรเธอลูบหัวเขานี่เรียกว่าธงนี่เรียกว่าสีเธออยู่ตรงนี้เฝ้าดูฉันจะไปเอาของมาโฮ่ปิ่งพยักหน้าและคนขาเป๋พวกเขาพูดเบาๆถึงคำว่าธงและสีและคุณก็ขนเครื่องมือและแม่พิมพ์มาหลายชิ้นพร้อมที่จะเริ่มงานหล่อทองแดงนำแท่งทองแดงและแท่งดีบุกใส่ลงในเบ้าหลอมใหม่ตามสัดส่วนเมื่อมันละลายเป็นของเหลวแล้วก็ใช้แท่งดินปั้นคนให้เข้ากันแล้วก็สามารถเริ่มการหล่อได้ครั้งแรกที่หล่อคือขวานและค้อนโลหะผสมที่ร้อนจัดถูกเทลงในแม่พิมพ์ควันขาวพวยพุ่งพุ่งออกมาจากรูที่เตรียมไว้บนแม่พิมพ์ทันทีเมื่ออุณหภูมิลดลงเล็กน้อยเขาก็รีบใช้หินทุบแม่พิมพ์ออกในก้อนดินเหนียวที่แตกออกขวานใหญ่ที่ส่องประกายสีทองอ่อนนอนสงบอยู่ภายในหัวขวานนี้ใหญ่กว่าหัวขวานดับเพลิงเล็กน้อยการลับคมใบมีดเสริมฉันมอบให้คนขาพิการทำส่วนเธอเริ่มเตรียมการหล่อเครื่องมืออื่นๆไม้บรรทัดและเลื่อยแผ่นมีดแกะสลักและสิ่วมีดและสว่านมือและหัวหอกสี่เหลี่ยมเมื่อถึงตอนเย็นที่คนในเผ่ากลับมาทั้งหมดทุกงานก็หยุดลงขวานทองสำริดใบใหญ่ถูกลับคมจนแวววาวเสียบด้ามเข้าไปขวานสำริดเล่มแรกของโลกก็สำเร็จเรียบร้อยยังมีเลื่อยแผ่นที่ติดด้ามไม้ไว้สองเล่มเล่มหนึ่งสำหรับคนเดียวอีกเล่มสำหรับสองคนต้าซูและพวกเห็นขวานใหญ่แวววาวก็รีบวิ่งเข้ามาชมว่าขวานสวยงามมากพวกเขาตาแทบจะติดอยู่บนนั้นแล้วก็ยังมีสิ่งนี้ด้วยคุณยิ้มแล้วก็หยิบหอกยาวที่ดูน่าทึ่งออกมาคนในเผ่ามองตาปริบนี่มันยังเป็นหอกอยู่หรือเปล่ามันสวยมากเลยโดยเฉพาะฟันสัตว์และหูเดียวเมื่อเห็นหอกยาวที่ดูน่าทึ่งนี้น้ำลายแทบจะไหลออกมาแล้วลงมาหัวหน้าและม้าของเราคนในเผ่ารีบถามขึ้นมาคุณยิ้มแล้วหยิบหินทองเหลืองให้ต้นไม้ใหญ่มันทำมาจากหินชนิดนี้เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีหินแบบนี้แล้วคนในเผ่าดั้งเดิมต่างตกใจพวกเขาเคยขุดหินแบบนี้มาก่อนไม่คิดว่าอาวุธที่ทำออกมาจะสวยขนาดนี้หมูตุนเป็นคนซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาที่สุดถ้ามีน้อยเราก็ไปขุดเพิ่มก็ได้เรารู้ว่าอยู่ที่ไหนคุณพยักหน้าแต่บอกพวกเขาว่าการขุดแบบนี้น้อยเกินไปต้องทำอะไรบางอย่างก่อนรอให้ผ่านฤดูหนาวนี้ไปก่อนแล้วค่อยขุดกลับมาได้เยอะๆเมื่อถึงเวลาทุกคนจะได้มีหอกยาวแบบนี้คนในเผ่าทุกคนสงบลงคำพูดของหัวหน้าเชื่อถือได้ถ้าคุณบอกว่าทุกคนจะมีก็ต้องมีแน่นอนจากนั้นคุณก็พาพวกเขาไปที่ไม้ที่ตัดมา สอนพวกเขาใช้เลื่อยแผ่นและเลื่อยมือสองคนดึงเลื่อยแผ่นที่วางอยู่ปลายท่อนสูงดึงไปดึงมาไม่นานก็ตัดแผ่นไม้กลมออกมาได้แล้วใช้เลื่อยมือเดี่ยวเพื่อทำความสะอาดกิ่งไม้กิ่งข้างที่มีขนาดเท่าข้อมือตัดออกได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีขวานใหญ่ยาวประมาณหนึ่งเมตรก็ใช้ได้คล่องเมื่อเหวี่ยงสามารถใช้แรงทั้งตัวได้ถ้าให้คนที่แข็งแกร่งของเผ่าฮั่นใช้ต้นไม้ที่ใหญ่เท่าขาก็สามารถโค่นได้ในไม่กี่ครั้งเมื่อทุกคนเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้วคุณก็ให้พวกเขาไปกินข้าวและพักผ่อนหลังอาหารครอบครัวมารวมตัวกันฟังนักเรียนเล่าเรื่องการหลอมทองแดงคุณก็เริ่มกำหนดหน่วยวัดต่าง ฮ่าฮ่าเพียงแค่มีหน่วยวัดหลังจากนี้เราก็จะค่อยๆพัฒนาอารยธรรมได้ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวต้นป่านทั้งหมดแล้วผู้หญิงกำลังตั้งใจทอเชือกเด็กๆนอนดูอยู่ข้างนอกกรงกระต่ายกำลังดูกระต่ายในกรงคลอดลูกกระต่ายตัวเมียที่ตั้งท้องสามตัวคลอดแล้วแต่ละครอกมีลูกถึงหกเจ็ดตัวกระต่ายทั้งหมดกว่าสามสิบตัวกลุ่มเกือบจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านักเรียนมีประสบการณ์ในการปั้นดินเป็นเวลานานตอนนี้สามารถช่วยแกะสลักนักเวทขี้ผึ้งได้เช่นกันพลั่วทองที่ต้นทางไม่ว่าจะใช้ขุดคลองหรือปลูกพืชก็สามารถใช้ได้มีตัวอย่างที่คุณให้ไว้ตั้งอยู่ที่นั่นนักเรียนก็สามารถทำตามได้ไม่ยากและเมื่อคุณทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วตอนนี้คุณก็เริ่มศึกษาสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณวางแผนจะทำสองขนาดขนาดใหญ่สำหรับใช้กับกล่องขนาดเล็กสำหรับใช้กับม้าเมื่อถึงเวลาจะใช้ไม่ได้ทั้งในการไถนาและขุดคลองวันรุ่งขึ้นผู้หญิงบางส่วนกำลังถักเชือกปอบางส่วนกำลังทำความสะอาดพื้นที่คุณเพิ่งวาดพื้นที่ให้พวกเขาทำความสะอาดเดี๋ยวจะเริ่มก่อสร้างสิ่งที่สัมผัสกับการหลอมทองแดงคือตอนนี้มีคนพิการและเพื่อนสี่คนก็พอพวกเขาห้าคนตอนนี้กำลังหล่อแผ่นทองแดงไม่หยุดหากมีอะไรไม่ชัดเจนก็ให้มาถามเมื่อผู้หญิงทำความสะอาดเสร็จแล้วคุณก็พาพวกเขามาก่อสร้างตัดต้นไม้ที่ได้กลับมาตัดเป็นเสายาวสี่เมตรปักเสาทุกๆระยะสองเมตรล้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามัดด้วยไม้ขวางสองอันเพื่อยึดให้แน่นจากนั้นใช้กิ่งไม้ถักเป็นรั้วยึดติดกับรั้วไม้ทาด้วยโคลนเป็นชั้นสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยในตะกร้าต้นไม้มีสิ่งหนึ่งเป็นวัตถุไม้สูงสี่เมตรแต่เมื่อบ้านของลูกหมีแพนด้าสร้างเสร็จทั้งหมดกองหญ้าที่กองไว้ด้านนอกก็ถูกมัดเป็นฟ่อนและวางไว้ในคอกเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นหรือมนุษย์ทำลายสมาชิกของเผ่าฮั่นต่างทำหน้าที่ของตัวเองวุ่นวายกันอย่างคึกคักไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้เผ่าเซี่ยติงกำลังวางแผนต่อเผ่าฮั่นวิกฤตกำลังจะมาถึง